เราก็คงเห็นความสำคัญของ Data ในแง่การเขียนแบบ ช่วยให้เรา Auto Spec แบบได้ และเมื่อมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขแบบที่เราสเปคไปแล้วก็จะปรับแก้ไขตามทุกจุดและทุกแผ่น ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาตามแก้ไขแบบที่เราเคยไล่ตามแก้ไขทุกๆจุดเหมือนสมัยเราใช้โปรแกรม แคด ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ Data เนี่ยเราจะใส่กันตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็วิธีการใส่ Data เนี่ยวิธีที่หนึ่งก็คือพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ เราเลือกวัตถุที่เราต้องการใส่ Data ก่อนนะ เช่นผมเลือกวัตถุเสาแบบนี้นะ แล้วเราก็กด shortcut Ctrl T หรือเอาเมาส์มาคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะใส่ Data เนี่ยทุกๆวัตถุจะอยู่จุดเดียวกันหมดเลย คือหัวข้อ Classification and Property นะครับ แล้วเราก็ใส่ Data หรือข้อมูลในช่อง ไอ ดี นะครับว่าไอ้วัตถุชิ้นเนี้ยมันมีชื่อว่าอะไรนะ เช่นตรงนี้ผมก็ระบุไปว่ามันคือเสา ซี ศูนย์ หนึ่ง นะ กดโอเค วิธีที่สองในการใส่ Data คือเลือกวัตถุก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาเมาส์มาวางไว้ที่แถบเครื่องมือด้านบนอย่างนี้ แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์กลางให้ไปด้านหลังสุดเลยนะครับ ก็จะมีหัวข้อ ไอ ดี and Property ตรงนี้นะ แล้วเราคลิกตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีช่องให้เราใส่ Data ในหัวข้อ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบุไปว่าไอ้วัตถุชิ้นนี้คืออะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน ผมจะใส่ Data หรือใส่ข้อมูลกับแผ่นพื้นตัวนี้นะ ผมก็คลิกไปนะ แล้วเมาส์มาวางตรงนี้ หมุนลูกกลิ้งเมาส์กลางไปด้านหลังสุดนะครับ ก็นี่ครับ มีหัวข้อ ไอ ดี and Property แล้วผมคลิกตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีช่องให้เราใส่ Data ที่ช่อง ไอ ดี ก็คือวัสดุปูพื้น เอฟ ศูนย์ หนึ่ง หรือถ้าเราต้องการสเปคโครงสร้างพื้นเนี่ย เราก็มาใส่ช่อง slab ไอ ดี แล้วเราก็ระบุไปว่าไอ้พื้นตรงนี้คือพื้นเบอร์อะไรนะครับ ก็มีอยู่สองวิธีนะครับในการใส่ Data คือใส่ข้างในสุดพื้นฐานสุดนี่แหละ กับอีกวิธีก็คือเอาเมาส์มาวางตรงนี้แล้วหมุนลูกกลิ้งเมาส์กลางซะ ก็เลือกเอาตามเหมาะสมนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะใส่ Data ตรงไหนนะครับ